สวัสดีค่ะสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เนาะแม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด วันนี้นะคะ ก็จะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกของเจ็ดสำนักวันนี้เนาะให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้าเนาะ
แม่คือแม่ไม่เอามือกันนะ
จ้าคุณคุณเรา
แม่มาดังให้เรา
ไม่แม่ทำงานอยู่ค่ะ
คือแม่ล้างไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำงานเสร็จแม่ไปล้างให้ เล่นก่อนเล่นก่อนเพิ่นระบายสีค่ะ ระบายสีเพิ่นละมือเปื้อนเพิ่นจะไปล้างมือ อ่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้แนวทางนี้หรือว่าเจ็ดสำนักนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เนาะค่ะ ถึงตัวเลขจะบ่เข้าหรือว่าจะหลุดหรือว่าจะเข้าก็ฝากกดกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าแน่เด้อจ้าเนาะ
แม่ครับสวัสดีครับ
อ่ะ จ้าจ้าอย่าเล่นมันสีนั้นน่ะสกปรกนะทิ้งอ่ะทิ้งลูก คำแพงแกงส้มป่วนแล้วค่ะ อ่ะเฮาก็มาเบิ่งค่ะผลฮานอยเมื่อวานนี้เนาะ นอยพิเศษบนออกศูนย์เก้าอ่าศูนย์สี่เก้าแล้วก็ล่างออก ศูนย์สอง ส่วนฮานอยปกติบนออกห้าเจ็ดหกล่างออกแปดเจ็ดและนอย วี ไอ พี บนออกหกศูนย์หนึ่งล่างออกสี่เจ็ดนะคะ เอฟ ซี เมื่อวานนี้เนาะ ของสุดใจพารวยเมื่อวานนี้ให้วิ่งลูดบนล่าง หกตัวเดียวหกมานะคะแต่ว่า จับคู่บอเข่าเนาะ แม่หลิวพารวยเมื่อวานนี้สี่กับเจ็ดมาทั้งสองตัวนะคะวิ่งลูดเมื่อวานนี้จับคู่เข้าชุดเน้นหนึ่งฮานอยก็คือสี่เจ็ดหรือว่าเจ็ดสี่เออสี่เจ็ดเนาะค่ะสี่เจ็ดตรงๆล่างของนอย วี ไอ พี แล้วก็เข้าชุดรองอีกหนึ่งนอยก็คือ เจ็ดหกตรงๆบนของนอยปกตินะคะของแม่ลิ้วก็เข้าสองฮานอยเนาะเออเมื่อวานนี้แม่ลิ้วบอกว่า เพิ่นฝันว่ามีคนหาปลามาให้เพิ่นนะคะ เอฟ ซี ประมาณสี่สิบห้าสิบกิโลนี่แหละเนาะอันเพิ่นว่าเพิ่นมาเล่าความฝันให้ฟัง อันแม่เพ็ญก็แปลให้แน่ว่าซั่นแม่เพ็ญ จักสิแปลจั่งใดเนาะอันเพิ่นหาบอันปลามาให้ว่าซั่นมีผู้ชายคนหนึ่งหาปลามาให้ประมาณสี่สิบห้าสิบโลนี่แหละเพิ่นละว่าเป็นหยังคือเอาให้เพิ่นหลายแท้ว่าซั่น เพิ่นว่า เอามาให้ก็เอาโลดว่าซั่นเอาไว้โลดของเพิ่นยังมีหลายอยู่เดี๋ยวสิเอามาให้ใหม่ว่าซั่นนี่ค่ะ เอฟ ซี เนาะ เมื่อคืน หลังจากแม่ริวเว้าความฝันให้ฟังเมื่อวานนี้แล้วค่ะแม่เพ็ญก็มานอนฝันฝันว่า ไปเลี้ยงปลาสาปลาเจ้าของแตกว่าซั่นปลาออกจากสาไปเก็บปลาเข้าสาน้ำก็หลายปลาก็หลายว่าซั่นค่ะ เอฟ ซี ปลาตะเพียนนี่ล่ะเนาะหลายแห้งค่ะ เมื่อคืนนี้ฝัน ฝันเห็นปลากับน้ำค่ะ กับบ่สร้างแปลคือกันล่ะเนาะ เอฟ ซี ทั้งช่องว่าอาจจะมีโชคก็แล้วกันเนาะฝันดีก็แล้วกันค่ะ นี่ค่ะ อาจจะเลขเพิ่นจะเข้าอยู่เรื่อยๆเนาะ อ่ะ ส่วนของพ่อเกลี้ยงเนาะ พ่อเกลี้ยงก็ให้วิ่งรูดเมื่อวานนี้เด่นหนึ่งสองสามมาสองตัวค่ะ ก็คือมาหนึ่งกับสองแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ อ่าแอดอ้อยพารวยให้สองกับสี่อ่าสองมาสี่มานะคะ จับคู่ให้ชุดสองตัวหลุดเนาะค่ะบ่เข้าแต่ว่านี่ค่ะ ผู้ใดสร้างเอาไปตัดเล่นก็จะได้อยู่ศูนย์หนึ่งแล้วก็สองศูนย์เนาะค่ะศูนย์สองเนาะ อาจารย์ต้อยน้ำโชคให้มาเมื่อวานนี้เก้ากับศูนย์ ก็มาทั้งสองตัวเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี กระจับคู่บอเข่าเนาะวินเลขวินมาด้วยกันก็คือแปดเจ็ดแล้วก็เจ็ดหกนะคะ ของนอยปกติเข้าหนึ่งนอยเนาะเลขวินค่ะ
แม่ไม่ล้างมือแล้วนะ
ไปเลย
ส่วนตาปากน้ำโพฮานอยรวมให้หกกับเก้าตัววิ่งตัวลูดก็มาทั้งสองตัวนะคะ จับคู่ให้เข้าสองฮานอยเนาะก็คือเก้าสี่หรือว่าสี่เก้านอยปกอ่านอยพิเศษ แล้วก็มาเข้าที่หกเจ็ดหรือว่าเจ็ดหกนอยปกติเนาะเข้าสองฮานอยค่ะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ล้างมือ
ส่วนฮานอยแยกเขาฝากมาเมื่อวานนี้วิ่งลูดทำผลงานออกมาได้สองฮานอย ส่วนตัวจับคู่ ก็เข้าหนึ่งฮานอยก็คือศูนย์หนึ่งนอย วี ไอ พี นั่นเองนะคะ ส่วนตาปากน้ำโพ ให้มา วิ่งลูด เข้าสองฮานอยเนาะ จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือเข้านอยปกตินะคะ นี่ค่ะ สี่เก้าเก้าสี่ของเพิ่นเนาะ ไปออกนอยพิเศษค่ะ อ่ะหลังจากเขาได้ผลงาน ของเออผลผลแนวทางเมื่อวานนี้แล้วเนาะก็มาเอาตัวเลขของมือนี้กันต่อเลย นี่ค่ะ เอฟ ซี วันนี้ฮานอยแยกเนาะตาปากน้ำโพให้วิ่งลูดบนล่างนอยพิเศษเก้ากับสองจับคู่เก้าศูนย์ เก้าสาม สองศูนย์ สองสาม ชุดสามตัวบนเก้าสองสามและสองเก้าศูนย์ส่วนฮานอยปกติให้รูดสามกับหกจับคู่สามแปด สามหนึ่งแล้วก็หกแปด หกหนึ่งชุดสามตัวบนสามหกหนึ่งและหกสามแปด ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดแปดกับหนึ่งจับคู่ที่แปดสอง แปดห้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า ชุดสามตัวบนแปดหนึ่งห้าและหนึ่งแปดสองนะคะ เอฟ ซี เมื่อวานนี้ของตาทำผลงานออกมาได้เนาะวิ่งลูดเข้าสองฮานอยจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยค่ะก็คือฮานอยปกติหกเจ็ดนะคะเลขออกเจ็ดหกและส่วนเก้าสี่นอยปกติไปออก นอยพิเศษนะคะ เอฟ ซี เนาะเสียดายค่ะ อ่ะจังกับสู่ต่อมื้อนี้ก็ขอให้แตกอีกเด้อเนาะ มาต่อที่ของเขาฝากมานอยพิเศษวันนี้วิ่งลูดเจ็ดกับแปด จับคู่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดแปดแปดเก้าชุดสามตัวบนแปด เอ่อเจ็ดแปดเก้าแล้วก็แปดเจ็ดแปด ส่วนห้านอยปกติ ให้ลูดที่ศูนย์กับหนึ่งจับคู่ศูนย์สองศูนย์สามหนึ่งสองหนึ่งสามชุดสามตัวบนศูนย์หนึ่งสามและสองศูนย์สองส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้ลูดสี่กับห้าจับคู่ที่สี่สองสี่สามห้าสองห้าสาม
มาดูหน้านี่หน่อยอะไรเนี่ย
ชุดสามตัวบนสี่ห้าสองแล้วก็ห้าสี่แปดนะคะ
สีเต็มหน้าเลย
เอฟ ซี อ๋อไม่ใช่ห้าสี่สองเนาะบอกผิด
สีเต็มคอจนคอไหมเนี่ย ระบายสีอะไรเต็มคอเต็มหน้า
อืมระบายฉีเสียงเพิ่น จะแววจะแววค่ะเสียงเพิ่นแต่ละมือ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ทำผลงานออกมาได้วิ่งลูดเข้าสองฮานอยเนาะจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือฮานอยวี
เต็มขาเนี่ยใครทำเต็มขาเนี่ย
ไอพีศูนย์หนึ่งตรงๆค่ะเนาะอ่ะ เขากะมาแคปหน้าจอเอาฮานอยแยกกันก่อนเนาะ แคปหน้าจอเด้อ ได้กันหรือยังเนาะไปต่อนะคะ เอฟ ซี ฮานอยรวมกันจ้า เจ้าแรกก็คือฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดบนล่างแปดกับหนึ่ง
รอก่อนแป๊บนึง ให้ปู่ก่อนเลย
แปดกับหนึ่ง
ให้ปู่ใส่ก่อนเนี่ย
จับคู่แปดสองแปดสามแปดห้าแปดหก
ปู่ใส่
หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าและหนึ่งหกนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ตาทำผลงานออกมาได้สองฮานอยเนาะฮานอยพิเศษและฮานอยปกติส่วน วิ่งลูดก็มาทั้งสองตัวเนาะส่วนมื้อนี้ ให้มาวิ่งลูดที่แปดกับหนึ่งจับคู่ที่แปดสองแปดสามแปดห้าและแปดหก หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าและหนึ่งหกนะคะ มาต่อที่ของแอดอ้อยพารวย วันนี้วิ่งลูดเด่นสี่รองแปด ส่วนเลขบินมื้อนี้มีหกตัวก็คือสี่แปดหนึ่งศูนย์หกเก้าเนาะชุดสองตัวมีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่แปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหกและแปด เก้าเนาะแล้วก็เน้นให้ห้าคู่ก็คือสี่ศูนย์ สี่สาม สี่แปด แปดหนึ่ง แปดหกค่ะ ส่วนชุดสามตัวบนสองสี่สามและสองสี่แปด
แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วก็แปดสี่ศูนย์นะคะ วันนี้แตกสามตัวตรงได้แม่เนาะ ของแอดอ้อยพารวยค่ะ ส่วนงวดเมื่อวานนี้เนาะจับคู่ชุยค่ะเนาะรุดค่ะ นี่ค่ะ มาออกยูชุดสามตัวเนาะค่ะ ทั้งศูนย์หนึ่งทั้งศูนย์สองนะคะ เอฟ ซี ส่วนเลขวินก็มาด้วยกันก็คือสี่เจ็ดค่ะเนาะ ส่วนวันนี้เด่นสี่รองแปดค่ะ ชุดเน้นสี่ศูนย์ สี่สาม สี่แปด แปดหนึ่ง แปดหกเนาะ อ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของ ตาปากน้ำโพและแอดอ้อยพารวย
จะขึ้นมาทำไมล่ะโอ๊ย ซื่อๆเนี่ย ดื้อซะ
ได้แล้วไปโตเด้อจ้ะ แม่ลิ้วพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างสามกับห้าเนาะ ชุดเน้นสามห้าสามหนึ่งห้าหนึ่งสามศูนย์และห้าศูนย์ชุดรอง ห้าหกสามสามหนึ่งสี่และ หนึ่งหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้แม่ทำผลงานออกมาได้สองฮานอยวิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวเนาะสี่กับเจ็ด ส่วนวันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างสามกับห้าจับคู่ชุดเน้นสามห้าสามหนึ่งห้าหนึ่งสามศูนย์ห้าศูนย์นะคะ
ดื้อ
ชุดรองห้าหกสามสามหนึ่งสี่และหนึ่งหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ค่ะ พ่อเกลียงมาต่อของพ่อเกลียงวันนี้วิ่งลูดเด่นมาสามตัวหกเจ็ดแปดนะคะ ชุดเน้นสองตัวมีเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดชุดรองก็จะเป็นศูนย์หกศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้พ่อให้เด่นมาสามตัวเนาะแต่ว่าเข้าสองตัวก็คือหนึ่งกับสองจับคู่หลุดนะคะบ่เข้าส่วนมื้อนี้ให้เด่นมาหกเจ็ดแปดชุดเน้นสองตัวมีเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดและชุดรองศูนย์หกศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดนะคะ อ่ะแคปหน้าจอค่ะ <coughs> พ่อเกลียงและแม่ลิ้วพารวยวันนี้พารวยพา เอฟ ซี ทั้งช่องรวยเด้อแม่เนาะเพิ่นฝันดีเลขเพิ่นจะเข้าแน่นอนค่ะ
ลงไม่เป็นล่ะ
ว่านี่ก็เข้าไปแล้วเนาะมื้อนี้ก็เข้าอีกแน่ ไปต่อค่ะ เอฟ ซี แม่เพ่นว่าเลขตาต้องมีแปดกับหนึ่ง แปดนี้มาแน่นอนค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าแม่ลิ้วก็ฝันเห็นได้ ปลาเนาะแม่เพ่นแม่เพ็ญก็ฝันได้ปลาเมื่อคืนนี้จับปลาค่ะ มาต่อของสุดใจพารวย ให้มาวิ่งลูดเก้าตัวเดียว จับคู่เก้าหกเก้าศูนย์เก้าสามห้าหกห้าศูนย์และห้าสามนะคะ ของสุดใจพารวยค่ะ เมื่อวานนี้ให้วิ่งลูดเด่นหกตัวเดียวเนาะหกมา แต่ว่าจับคู่บ่เขาเนาะ ส่วนวันนี้เด่นเก้าตัวเดียวจับคู่เก้าหกเก้าศูนย์เก้าสาม ห้าหกห้าศูนย์แล้วก็ห้าสามนะคะ อ่ะเข้ามาต่อของอาจารย์ต่อยน้ำโชคนะคะวันนี้วิ่งลูดบนล่างเจ็ดกับแปดจับคู่เก้าห้าห้าเก้าเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดแปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดเนาะส่วนเลขวินก็หกตัวนะคะแปดเจ็ดเก้าสามสี่ห้านะคะ เอฟ ซี ทั้งช่องมักเลขวินก็เอาไปวินเด้อเนาะเพราะว่าเลขวินเพิ่นเข้าทุกมือนะคะ เอฟ ซี บ่หลุดจักมือเด้อจ้าเนาะ เลขวินไม่หลุดสักวันค่ะแต่ว่าจับคู่ก็จะหลุดแน่เนาะเพราะว่าเพิ่นให้มาสี่คู่หาคู่เองแล้วก็กลับให้พร้อม นี่ค่ะ เมื่อวานนี้เนาะเลขวินมาหนึ่งฮานอยแต่ว่าเด้งบนล่างนะคะ เอฟ ซี ส่วนตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งสองตัวเนาะมาทั้งศูนย์มาทั้งเก้าแต่ว่าจับคู่บ่เข้าส่วนมื้อนี้เจ็ดกับแปดจับคู่เก้าห้าห้าเก้าเก้าหกเออ เจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดแปดสามสามแปดและแปดสี่สี่แปดส่วนเลขวินมีแปดเจ็ดเก้าสามสี่ห้านั่นเองค่ะอ่ะ แคปหน้าจอเอาของสองสำนักค่ะวันนี้ครบจบทุกสำนักนะคะสำหรับฮานอยของเฮานะคะขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน จะเดินทางไปทำทางใดทำธุรกิจอันใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเจอพบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อจ้าเอาแม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ